ที่ deck list อันนี้ออกช้าไม่ใช่เพราะอะไรนะครับ คือผมลืมนึกว่าถ่ายไปแล้ว พอไปเช็คดูในเครื่องจริงๆอ้าวปรากฏว่ายังไม่ได้ถ่ายนี่หว่าพอดีคลิปมันเยอะไปนิด นะครับ ก็เลยหลงไปหน่อย สำหรับครั้งนี้ก็จะเป็นอย่างที่เห็นนะครับ ก็จะใช้ ทอมกับคิชิมะ เป็น combo หลักภายใน deck นะครับ เพราะว่ามันก็เป็น combo meta นะตอนนี้นั่นแหละเนาะ เพราะว่ามันจะเป็นท่าที่ทำให้เกิด combo no guard ขึ้นมาได้นะครับ จากการเล่นระหว่างท่านเทพคิชิมะกับตัว Silent Tom เอง ตัว Silent Tom นะครับ โดยปกติมันจะบอกว่าในการต่อสู้ที่ unit นี้ตี vanguard คู่แข่งไม่สามารถ call normal unit จากมือลงมาการ์ดได้ นะครับ ห้าม normal ลงมาป้องกัน ไก่ skill เมื่อลงสนาม blast 1บวก6,000จนจบ turn อันนี้เดี๋ยว จะมีผลถัดจากนี้อีกทีนึง แต่อันนี้จะพูดถึง skill นี้ skill ที่ห้ามการ์ดก่อน ห้าม normal ส่วน text ของท่านคิชิมะนะครับ G break 3พยากรณ์ใช้งานได้เมื่อมือมี 5 ใบหรือมากกว่า หงาย G zone 1ใบ จนจบ turn คู่แข่งไม่สามารถ call G Guardian และเกรด0จากมือลงมาการ์ดได้ นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าท่านเทพห้าม G guard ห้าม0ทอมห้าม normal ดังนั้นเมื่อทอมมันตี van ห้ามทุกอย่าง เพราะว่าเวลามันตีปกติห้าม normal อยู่แล้ว บวกกับ skill ของท่านคิชิมะเข้าไปห้ามศูนย์ห้าม G guard ฝ่ายตรงข้ามจะการ์ดได้แค่การเอา rear guard เข้ามา intercept guard จากกองด้วย text อะไรสักอย่างอย่างเช่นกูกวิน หรือปา protect เพราะ protect ไม่มีเกรด นั่นเองมีอยู่ 3 อย่างเท่านั้นที่จะหยุดมันได้ นะครับ ซึ่ง skill ของทอมที่ว่าบวกพลัง 6,000 มันจะทำให้ทอมตี 9,000 บวก 6,000 เป็น 15,000 ซึ่งมันก็จะทำให้ตี van ปกติเข้าทุกตัวอยู่แล้ว เพราะว่า van force ยืนเต็มที่ก็ 13,000 ไอ้นี่ตี 15,000 แต่ว่าถ้าเกิดจะเอาให้ชัวร์กว่านี้ เพราะว่าตี 15,000 intercept ใบเดียวยังหยุดได้ ก็อาจจะเพิ่ม ตัว boost เข้าไปอีกตัวหนึ่ง 15 บวก 8 เป็น 23 23 ตี van ขอ 15,000 ซึ่งปกติ intercept ส่วนใหญ่ไอตัวเซฟมันจะ shield หมื่น มันไม่ได้การ15,000เพราะงั้นมันจะหยุดลำบากขึ้นไปอีกยกเว้นเขาจะใส่ตัว intercept ที่มัน intercept หมื่นได้เข้ามาช่วยนะครับ ก็จะพอตัวรอดได้แต่ก็ หยุดยากอยู่ดีนั่นเองด้วย text ของท่านคิชิมะนะครับ แต่คุณก็จะสังเกตเห็นได้ว่าตัวคิชิมะเนี่ยใช้ช้าไปหน่อยเพราะว่ามันติด text G break 3ซึ่งวิธีการที่จะใช้คิชิมะให้เร็วที่สุดก็คือต้องปา G guard ไปก่อน turn หนึ่งนะครับ สมมุติ ปา G guard ไปแล้วใบหนึ่งเข้า turn ปุ๊บ stride เป็นท่านคิชิมะ คุณก็จะเห็นว่ามันจะมี G break 2แล้วถูกไหมครับ ทีนี้ skill บนของท่านคิชิมะบอกว่า counter blast 1 soul 1หงายตัวเองใน G zone 1ใบแล้วจั่ว2นะครับ ใช้งานได้ turn ละครั้งอ่ะ สมมติใช้ text ไปแล้ว ก็จะมี G zone หงาย2ใบ นั่นเองก็มี G guard หงายใบหนึ่ง กับท่านคิชิมะที่เพิ่งใช้ skill ไปหงายอีกใบหนึ่งบวกกับตัวเองที่อยู่บน G zone เอ้ยไม่ใช่ บวกกับตัวเองที่อยู่บนช่อง vanguard 1 2 3 G break 3ใช้งานได้แล้ว นั่นเอง แต่เอาจริงๆคือ skill นี้เป็น skill ที่ไม่ควรจะรีบใช้ เป็นท่าที่ไม่ควรจะรีบใช้ยกเว้นฝ่ายตรงข้ามเขาจะอยู่ที่ประมาณ4หรือ5 damage แล้ว เพราะว่าข้อเสียของท่านี้คือ ถ้าเกิดกดท่านี้แล้วท่านคิชิมะตีเลยอย่างเงี้ย มันจะห้ามแค่0กับ G guard เพราะว่าทอมมันยังไม่ได้ตี มันก็จะได้เทคแค่ของท่านคิชิมะอย่างเดียว ดังนั้นถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามเขาใส่เกรด1ที่เป็น PG มาเขาก็จะหยุดได้ นั่นเอง หรือถ้าเกิดมี rear guard อีกสักตัวหนึ่ง ต่อแถวมาตีอย่างนี้ เขาปา normal ลงมาการ์ดได้ปกติ เพราะมันไม่ใช่ทอมตี แต่ว่าพอทอมตีเท่านั้นแหละ มันถึงจะห้ามทุกอย่างเพราะทอมมันจะห้ามพวก normal ลงเข้ามาเพิ่มด้วย นั่นเอง แต่ว่า ถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามเขาเลือกที่จะ guard van กับข้าง แล้วปล่อยทอมเลย เขาโดน1 dam จาก4ไป5เขายังไม่แพ้ เพราะยังไม่6 dam นั่นเอง ยกเว้นกูจะเช็คเจอ critical นั่นก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่า ด้วยเหตุนี้มันถึงได้มีตัวทำ combo มาเพิ่มอีกตัวหนึ่งเพื่อที่จะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ปิด ขึ้นอีกนิดนึงนะครับ ก็จะเป็นตัว Victorious Deer ตัวนี้ Victorious Deer บอกว่า soul blast เกรด3 2ใบ ทิ้งมือใบหนึ่งใช้งานได้ turn ละครั้ง จะใช้จากช่อง van หรือช่อง rear ก็ได้ ดู top กอง 7 ใบ แสดง critical trigger ไม่เกิน 2 ใบจากในนั้น เอาไปแปะ top แล้วสลับ แล้วสับการ์ดที่ถูกดูที่เหลืออยู่ แล้วเอาไปไว้ล่างส่งกอง จากนั้นชี้ unit 6ใบบวกหมื่น ประเด็นคือจะเอาคีมาแปะ top เพื่อที่เวลาท่านคิชิมะตีออก cri แน่ๆ ซึ่งถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามเขาตัดสินใจจะรับสัก2เลนอย่างนี้ คือรับเลนกลางกับเลนทอมอย่างนี้ แต่ตีไปปุ๊บออกคี อันเนี้ย เขาก็จะกาดยากแล้ว เพราะว่าสมมุติ PG ท่านเทพ โยนคีให้ทอมทอมตีห้ามกาดทุกอย่าง ก็คือตีเข้าแน่นอนแล้วถ้าเกิดตอนนั้นอยู่ที่ประมาณ4 damage โอกาสชนะแทบจะ 90% แล้ว ยกเว้นแบบวิ่งชนฮิวอะไรอย่างนี้ นั่นเอง ซึ่งกวางมันยังบวกพลังให้ทุกใบบนสนามของเราตัวละหมื่นด้วยทำให้เวลามันตีนี่แทบจะหยุดไม่ได้เลย นั่นเอง มันก็เลยเป็น combo ที่แรงมาก แต่ก็อย่างที่เห็นคือกวางมันจะต้องใช้เกรด3ถึง2ใบใน soul เพราะฉะนั้นมันจะเป็น combo ที่ใช้ช้ามากๆ คือถ้าเกิดใช้ต้องชนะแล้วนาทีนั้น นั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นท่าปิด เรียกว่าเป็นท่าปิดมาตรฐานของ deck เลยก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดตั้งใจจะเล่นท่าปิดท่านี้อย่างเดียวเนี่ย มันก็ deck มันก็คงจะตายก่อนที่จะได้ใช้ท่านะ เพราะอย่างที่บอกคือ combo เนี้ยมันออกยากออกช้า เพราะกว่าได้ของเต็มที่อะเอาแบบเร็วที่สุดเลยคือต้องมีเกรด3 2ใบใน soul มีกวางมีทอมมีตัว boost ตัวหนึ่ง อันนี้คือขั้นต่ำสุดที่ต้องการเลยนะครับ แล้วก็ต้อง G break 3ด้วย ซึ่งมันกว่าจะได้ตรงเนี้ย น่าจะต้อง turn 3 turn 4ขึ้นไป ซึ่งก็น่าจะได้กันแบบ2-3ได้กันละ พอเป็นแบบนั้นเราอาจจะโดน Waterfall ตีตายก่อน อาจจะโดนอัลเฟตีตายก่อน <laughs> อะไรอย่างนี้ก็ได้ มันก็เลยเป็นท่าที่ใช้ได้ช้านะครับ เพราะฉะนั้น deck นี้ก็จะไม่ได้มีแค่ท่านี้ท่าเดียว ก็จะมีท่าที่เอาไว้ใช้ระหว่างเดินเกมด้วย นะครับ ตรง เพราะไม่อย่างนั้นแล้วมันทำมาหากินไม่ได้จริงๆ deck นี้ ตัวเดินเกม basic ในช่วงต้นเลยนะครับ ผมก็จะใช้เป็นอามาเทรุสึเหมือนตอนเล่น standard นั่นแหละ เพราะ text ใช้ง่ายจริงๆ แล้วก็ได้จั่วได้ gift ด้วยนะครับ เพราะว่ามีเวลา ride จะได้ gift protect ด้วยนั่นเอง อามาเทรุสึบอกว่า main phase 1ครั้ง1 turn จ่าย counter blast 1จั่ว1ดู top กองเอาไปไว้บนสุดหรือล่างสุดของกอง จะได้ส่องกองก่อนทีหนึ่งนะครับ ซึ่งพอเล่นคู่กับเมเมะและฟาฟาเล่ ซึ่งทั้งสองคนมี skill บอกว่าเมื่อลงสนาม ดู top กอง1ใบเอาไว้ เสร็จแล้วแปะ top หรือล่างหรือแปะไว้ใต้กองนะครับ สมมติเห็นเป็น normal unit แต่เป็นใบที่อยากได้อะแปะ top แล้วใช้ text ของอามาเทสึจั่วแล้วดูใบต่อไป ถ้าใบต่อไปเป็น trigger ก็แปะ top ถ้าไม่ใช่ก็ไว้ใต้กองก็ได้ แล้วแต่ นะครับ ซึ่ง skill ของอามาเทสึยังมี skill นะครับ van หรือ rear เมื่อมีการดูการ์ดจากกองการ์ดใน turn ของคุณ unit นี้จะพลังบวก 5,000 จนจบ turn 1บวก 5,000 1 ครั้งต่อการใช้ skill 1 ทีนะครับ ซึ่ง สมมุติถ้าเกิดคุณใช้ skill ของกวางดู 7 ใบก็จะบวกแค่ 5,000 เหมือนกับเวลาเมเมดูหรือฟาฟาเล่ดูซึ่งก็ดูใบเดียวก็บวก 5,000 เหมือนกัน นั่นเอง เพราะงั้นคุณจะมา ถ้าเกิดมีใครมามั่วว่าใช้กวางดูกองดู 7 ใบเท่ากับดู 7 ที อันนี้ไม่ใช่นะครับ อันนั้นเขามั่ว อย่าไปเชื่อ นะครับ เพราะว่าของไทยนี้คือเขียน skill กำกับเอาไว้เลยว่าทำงานเมื่อมีการใช้ความสามารถดูแสดงค้นหา ไม่ว่าจะดูกี่ครั้งใน1 skill ก็จะบวกแค่ 5,000 เท่านั้น นะครับ1 skill 1 skill บวก 1 ครั้งนั่นเองเราจะใช้อันนี้แหละเป็น skill เดินเกม เพราะว่า ride ปุ๊บเราจะได้มือใบหนึ่งเป็น Protect ก่อน ซึ่ง Protect ก็คือ PG นั่นแหละ เวลาปาก็ มันก็จะถูกใช้ปาเป็น PG นะครับ อันนี้จะได้ 1 ใบ เราก็จะได้จากเทคจั่วของอามาเทสึด้วย เพราะคิดว่าก็คงจะได้จั่วสักใบหนึ่งแหละ เพราะว่าถ้าเกิดใบที่เราส่องมันเป็น normal แล้วก็คุณจะจั่ว แต่ว่าถ้าเกิดมันเป็น trigger อะไม่จั่วก็ได้ เก็บเอาไว้อะไรอย่างนี้นะครับ ด้วยเหตุนี้ผมก็เลยเลือกที่จะใช้อามาเทสึเป็นตัวทำเกมหลัก เพราะว่า พอใช้เทคของสองคนนี้ดูกองปุ๊บมันจะบวก 5,000 แน่นอน เพราะฉะนั้น12บวก5เป็น17 17บวก8เป็น25 ถ้าเกิดมีตัว boost อย่างนี้ ก็เท่ากับว่าเลนกลางตี 25,000 แล้ว ซึ่งถ้าเกิดเรารู้ว่าใบถัดไปมันไปคีแน่ๆอ่ะตี 25,000 ถ้าเขาไม่กลับปุ๊บโดนคีไปเลยแล้วโยนข้างต่ออย่างนี้ ก็ได้นะครับ แต่ด้วยความที่เมเมมเป็นตัวตีที่ตีไม่แรงเท่าไหร่ ตัวตีตัวก็เลยจะเป็น Promise Daughter นะครับ เมื่อตี van ถ้ามือ 4 ใบหรือมากกว่าบวก 6,000 แล้วก็จะไม่ถูก retire จากความสามารถการของคู่แข่งตลอดเวลา ไม่ว่าจะช่อง rear หรือช่องการ์ดนะครับสำหรับตัว Promise Daughter ก็เลยเป็นตัวตีที่ค่อนข้างมั่นใจว่าตีแล้วไม่โดนกิฟฟินยิงแน่ๆ ถ้าเกิดคุณเจอกับคังเยโร่อะไรอย่างนี้อาจเช็คเจอคิโยนให้ Promise Daughter อะไรก็ได้ Promise Daughter ตีปกติถ้ามือมี 4 หรือมากกว่าก็จะตี 15 ละ บวกตัว boost อีกสักนิดนึง15บวก8เป็น 23อ่ะไอ trigger อีกสักลูกหนึ่ง33 อย่างนี้ก็จะเป็นตัวตีที่ค่อนข้างมีประสิทธิภาพทีเดียวก็เลยจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่เอามาใช้ใน deck นี้ นะครับ แล้วก็อย่างที่เห็นว่า deck นี้มันจะกินใช้ counter blast ค่อนข้างเยอะเพราะว่ามีอามันเทสึตัวหนึ่งอีกตัวถัดไปที่ใช้ counter blast ก็จะเป็น Imperial Daughter นะครับ เมื่อ ride ลง van ดู top 2ใบ เอา1ใบขึ้นมือ1ใบยัด soul หรือไว้ top กอง ถ้าได้ทับเกรด3บวกเป็น5บวก cri นั่นเองก็จะเป็น ride 2หรือ ride 3ต่อจากอามาเทสึเลย เพราะว่า skill จะใช้ได้เต็มที่ก็คือเมื่อ ride ทับเกรด3นั่นเอง ดังนั้น ride แรกเป็นอามาเทสึเราจะได้เช็คกองจั่วอะไรก็ว่าไป แล้วพอ ride 2เป็น Imperial Daughter เราก็จะได้บวกหมื่นบวก 15,000บวกขีด้วย ไว้ตีกดดันได้ดีมากนั่นเอง แล้วก็ ride ทับก็เวลา ride ก็จะได้ Protect ด้วย นะครับ ก็เท่ากับว่ามือเพิ่มอย่างน้อยก็น่าจะ2ใบแหละ เวลา ride เป็น Imperial Daughter นะครับ อีกเทคบอกว่า 1 ครั้ง1 turn ใช้งานใน main phase บนช่อง vanguard soul blast 1ชี้ unit 1ใบบวก6,000 เอาไว้ปั๊มพลังเพื่อนเฉยๆอาจจะเอาไว้ปั๊มทอมปั๊มใครก็ว่าไปแล้วแต่ นะครับ แต่ก็จะเห็นว่า 2 ตัวนี้ใช้ counter blast ทั้งคู่ ดังนั้นก็จะใช้ กะ เจมินี่ มาช่วยหงาย dam นะครับ เพราะ text ของเจมินี่บอกว่า ถ้าใน soul ถ้า damage มี 3 ใบหรือมากกว่า จับเจมินี่ยัด soul แล้วหงาย dam 1ไว้เก็บ damage คืนนิดๆหน่อยๆนั่นเองแล้วก็ ตอนช่วงต้นเกมนะครับ จะมี 2 ตัวที่เป็นตัวช่วยในการเพิ่มมือก็จะเป็นตัวเริ่ม โลเซเมกัส ride ทับได้จั่วแล้วก็เซอร์เคิลเมกัสนะครับ ride ทับ counter blast 1จั่ว1 <laughs> เอามาใช้งานแค่นี้แหละไอ้ skill บนนี้ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ skill บนของเซอร์เคิลเมกัสบอกว่าถ้าได้เช็คเจอเกรด2หรือสูงกว่า สามารถเอาไปไว้ล่างสูงกองได้แล้วจั่ว1นะครับจริงๆก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอกหลักๆ คือเอามา ride เป็นตอนเกรด1นั่นแหละ ผมชอบตรงที่มัน ride ทับได้มือเพิ่ม2ที ride ทับตัวเริ่มจั่ว1 ride ทับเซอร์เคิลเมกัส counter blast 1จั่ว1นั่นเอง ก็เลยใส่มาด้วยนะครับ ก็จะประมาณนี้เราก็ใส่ทิ้งไตเอาไว้ เพราะว่า deck นี้จะปิดเกมด้วยการทิ้ง stride ด้วยการ stride นั่นเอง เพราะอย่างที่บอกคือท่านคิชิมะจะเป็นตัวหลักในการปิดเกม นั่นเอง ซึ่งคิชิมะก็ skill บนที่บอกได้จั่วเนี่ยใช้งานเมื่อไหร่ก็ได้ใช้งาน stride แรกก็ได้ด้วย เพราะงั้นบางทีเรา stride ใบแรกไปคิชิมะเลยก็ได้ นั่นเอง ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ การเดินเกมของ deck นี้แล้วก็ท่าปิดเกมที่อธิบายไปในตอนแรกแล้ว นะครับ อันนี้ก็คือหน้าตาของ deck นะครับ ก็จะใช้อามันเทอร์4กับ Imperial Daughter 2 แล้วก็ Victorious Deer 2 อาจจะมีหลายคนถามทำไมไม่ใส่กวาง 4 ไปเลย คือกวางถ้าเกิดขึ้นเป็น ride แรกอะมันทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ เพราะงั้นผมก็เลยลดความเสี่ยงโดยการใส่แค่ 2 พอ ส่วน Imperial Daughter เนี่ย เอาจริงๆจะใส่ 4 หรือใส่ 3 ก็ได้ แต่ผมเลือกที่จะใส่ 2 เพราะว่า จะใช้อามาเทสึเป็นตัวหลัก นั่นเอง ซึ่งผมรู้สึกว่าอามาเทสึใช้เล่นได้ดีกว่า ขณะที่ Imperial Daughter มันเหมือน ride ลงมาแล้วได้ใช้ skill ทีเดียวแล้วจบ แค่นั้น อีก skill หนึ่งมันคือบวกพลังเพิ่มเฉยๆ ขณะที่อามาเทสึเนี่ย จั่วดูกองได้ตลอดทุก turn นั่นคือประเด็นว่าทำไมผมถึงพึ่งพาตัวอามาเทสึมากกว่า แต่ว่าถ้าเกิดคุณจะเปลี่ยนก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหา ผมแค่รู้สึกว่าอามาเทสึเล่นได้คล่องมือกว่าเท่านั้นเอง แล้วก็ตัวดูกองนะครับ จริงๆ ถ้าเกิดอยากจะดูกองจัดๆเลยคุณใส่อย่างละสี่ก็ได้ แต่ผมรู้สึกว่าอย่างละสี่มันเยอะไปหน่อย เพราะว่า ถ้ารวม 2 ตัวที่มี skill เหมือนกันเนี่ยฟาฟาเร่กับเมเมะรวมกันก็คือใน deck มี 6 ใบแล้ว ซึ่งก็จัดว่าเยอะแล้วนะครับผมก็เลยใส่มาอย่างละ3แล้วกัน ส่วน Silent Tom กับ Promise Daughter เป็นตัวตีทั้งคู่ เพราะงั้นก็ใส่อย่างละ4โดยเฉพาะทอมนี่คือต้อง 4 เพราะว่า จะเป็นตัวปิดคู่กับท่านคิชิมะนะครับ ส่วน Circle Magus เพราะว่าจะเอาไว้ ride ตอนเกรด1เพราะงั้นเลยต้องใส่มาเต็ม4นะครับ ถ้าใครไม่ชอบหรือรู้สึกว่าไม่ค่อยได้ใช้เอาออกก็ได้ แล้วเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเอามาใส่แทน นะครับ เจมินี่ใส่ 3 เพราะไม่ได้รู้สึกว่าต้องใช้บ่อย แต่คือมันต้องมีติดไว้อะแต่มันไม่ได้ใช้ตลอด ก็เลยรู้สึกว่า บางจังหวะถึงเจมินี่ไม่ขึ้นก็ไม่เป็นไรนะครับไอ้ที่ผมรู้สึกว่าจำเป็นต้องใช้จริงๆ คือทิ้งไต ซึ่งตะกี้ผมก็ลืมบอกคุณผู้ชมไปว่าทำไมถึงเป็นทิ้งไต Battle Sister เพราะ Battle Sister เนี่ย skill ล่างบอกว่า เมื่อคุณจ่ายค่า cost ของการ stride การ์ดนี้เกรดบวก2ซึ่งมันไม่สนว่า heart ของเราจะเป็น Battle Sister หรือว่า มันไม่สนว่าตัวที่เรา stride จะเป็น Battle Sister ด้วย มันแค่ ทิ้งไตก็ได้เลย จุดที่มันต่างกับตัวทิ้งไตเก่าของสายซูซาโนะก็คือ มันจะหาแค่ Battle Sister แต่ deck นี้ไม่มี Battle Sister อยู่แล้ว แล้ว ตัว Battle Sister ใบนี้เนี่ยหาง่ายกว่า <laughs> ก็เลยใส่มาแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ใส่เต็ม4ด้วย เพราะอย่างที่บอกคือ deck นี้ปิดงานด้วยการ stride เท่านั้น แล้วก็บางจังหวะอาจจะต้องเดินเกมด้วยการ stride ด้วยก็ได้ อย่างเช่น ขึ้นเป็น Victorious Deer ขึ้นมาแล้วแบบ ไม่มีตัวเล่น อ่ะมันก็ต้อง stride เพื่อทำเกม ถูกไหมฮะ ก็เลยต้องใส่4นั่นเอง ส่วนตัวเริ่มใช้เป็น โรเซ่เมกัสเพราะว่าจะเอามาเล่นคู่กับเซอร์เคิลเมกัสหาเรื่องจั่วช่วงต้นเกม เพื่อหาของทำ combo เพราะว่าอย่างที่บอกคือ deck นี้มัน ถ้าจะปิดให้ชัวร์ๆคือมันต้อง combo ของทอมกับคิชิมะ นะครับ มันก็เลยจำเป็นต้องหาของ ให้เร็วเข้าไว้ การได้จั่วเพิ่มมันก็เลยช่วยในตรงส่วนนั้นได้นั่นเอง ส่วน G Unit นี้เอาพูดกันตรงๆ ใช้แค่คิชิมะ4กับ G Guard อะไรก็ได้ที่คุณอยากใส่ 4 แต่อันนี้ผมใส่เป็น G Guard อามาเทอร์สึเพราะว่าดูกองได้ด้วยกับบวก shield เยอะ เพราะว่า เมื่อลงการ์ดถ้ามือ4ใบหรือมากกว่า shield บวก10,000จนจบ turn จนจบการต่อสู้พูดผิด ส่วน skill เมื่อลงช่อง guard soul charge 1ดู top กองเอาไปว่าบนสุดหรือล่างสุดของกอง 2กองได้นั่นเองผมก็เลยใส่ 4 กับท่านคิชิมะ4ทีนี้ที่เหลือใส่อะไรก็ใส่ เพราะว่ามีหน้าที่แค่ให้ท่านเทพคิชิมะ หงายให้เฉยๆนะครับ แต่ถ้าให้ผมแนะนำเป็น คามุซุสโนะนะครับ เพราะว่าใช้เดินเกมจังหวะที่รู้สึกว่ายังใช้ท่านเทพคิชิมะปิดไม่ได้ ซุสโนะบอกว่า G เบก2ถ้ามือมี 5 ใบหรือมากกว่า บวก 5,000 บวก cri skill เป็น continue ดังนั้นรวมตอนใดด้วยสมมติคุณ ตอนคุณตี มี 4 มือมี 4 ใบ พอคุณได้เสร็จปุ๊บคุณมีมือบวกเพิ่มมา 3 มือมันเกิน 5 ใบบวก 5,000 บวก cri ทันที เพราะ skill เป็น continue นะครับ แล้วก็ไม่ได้บอกเงื่อนไขอะไรมากไปกว่าแค่ขอมือ 5 ใบด้วย ส่วน skill G เบก2เมื่อลง van ถ้ามือมี 4 ใบหรือน้อยกว่า จ่าย counter blast 2แล้วโจทย์ลงมือจะ 5 ใบ ก็เป็น skill ที่เอาไว้ใช้พลิกเกมในจังหวะที่เราเพิ่งกาดทุกอย่างไปจนหมด แล้วในมือของเราอาจจะเหลือแค่ทิ้ง stride ใบเดียวเนี่ยแต่เผอิญใช้ G เบรก2ได้พอดีอ่ะ stride ลงไป G เบรก2ใช้เทคของซุสโนะ จั่วจนมือเป็น5ใบแล้วพอตีไปปุ๊บคุณมีมือ8ใบเลยเพราะได้3ไดมาเพิ่มด้วยเป็นตัวที่ใช้พลิกเกมได้ดีมาก จากจังหวะที่แบบจะตายจะตาย <laughs> อาจจะรอดชีวิตแบบปาฏิหาริย์เลยก็ได้นั่นเองผมก็เลยใส่แนะนำว่าเป็นซุสโนะถ้าเกิดคุณหาได้ แต่ถ้าเกิดคุณหาไม่ได้คุณก็หา G unit อะไรก็ได้ใส่มาเถอะเพราะว่าส่วนใหญ่มีหน้าที่หลักๆแค่ให้ทันเทพหงายเพื่อใช้เทคล่างเทค G 3เฉยๆ <laughs> แค่นั้นจริงๆนะครับ ส่วน trigger ผมใส่ไป12ขีด เพื่อให้กวางมันมีโอกาสเปิดเจอเยอะที่สุดเพราะผมลอง test มาหลายทีแล้วเคยใส่ draw อยู่ใส่ draw แล้วกวางเปิดไม่เจอ เพราะมันมี cri 8ใบบางทีเราจั่วบ้างโดนตีตก dam อะไรบ้างไปอย่างนี้ cri หมด ใช้เทคกวางไปไม่เจอได้แค่บวกหมื่น บางทีมีผลถึงขั้นตีปิดไม่ได้เลยนะครับเพราะงั้นผมก็เลยใส่12ขีดไปเลย แล้วก็ใส่ฮิล4ใบมาซึ่งก็จะใช้ฮิลใบใหม่ ใช้เป็นฮิล V เพราะว่าผมหาฮิลไง dam ไม่ได้ แค่นั้นแหละไม่มีเหตุผลอะไรไอฮิลโรเซนเมกัสก็ ไม่ work เท่าไหร่ ไอโรเซนเมกัสที่อยู่ในชุด FC นะครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณอยากเปลี่ยน ตัวเริ่มเป็นฮิล ก็ได้นะมันจะมีฮิลที่ชื่อโรเซนเมกัสอะ ride ทับปุ๊บถอยลงหลังได้ ใบนั้นถ้าเกิดคุณอยากจะเล่นก็ได้อยู่คุณก็จะได้ที่ใส่ normal unit เพิ่มอีกใบหนึ่งทีนี้ก็จะมีคนถามว่าไม่ใส่ PG เลยหรือ ใช่ไม่ใส่เพราะว่าทุกครั้งที่เรา ride เนี่ยเราจะได้ Gift Protect ขึ้นมือซึ่ง Protect ก็คือ PG นั่นแหละดังนั้นมันเลยค่อนข้างชัวร์ว่าพอเรา ride ปุ๊บเราจะได้ PG ขึ้นมือแล้ว deck นี้ เวลาเล่นตีกันจริงๆก็ส่วนใหญ่อะ จะใช้ PG ตอนท้ายซึ่ง กิฟพวกนี้เราดองเอาไว้บนมือเราจนถึงตอนท้ายแล้วค่อยใช้ก็ได้เพราะงั้นเท่าที่ผมลอง test มาผมไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองจะใช้ PG บ่อยอะไรนักหนา นะครับแค่ใช้ van ride ลงไปเอา กิฟขึ้นมือก็เล่นได้อยู่ค่อนข้างอยู่ตัวละผมเลยเอา PG ออกให้หมดเลย <laughs> ไม่ใส่สักอันแล้วใส่เป็น normal unit ให้มันมีตัวเล่นเพิ่มขึ้นแทนนั่นเองแต่ว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมรู้สึกว่า เล่นอย่างเงี้ยไม่ปลอดภัยเท่าไหร่คุณอาจจะเปลี่ยน Circle Megas เป็น PG เลยก็ได้แต่ผมไม่แนะนำให้เอาครีไปเป็น draw PG เพราะว่า deck นี้มันต้องใช้ครีเยอะจริงๆแล้วด้วยความที่มัน จั่ว ค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะครับทั้งโรเซนเมเดน Circle Magus เทคอามาเทอร์สึนี้ผมรู้สึกว่ามันจั่วได้ ค่อนข้างโอเคของมันอยู่แล้วไม่ได้จำเป็นต้องหา PG อะไรมาเอ้ยไม่ใช่ ไม่ได้จำเป็นต้องใส่ draw เพิ่ม ก็เลยรู้สึกว่าอัด 12 คีเลยดีกว่า อย่างน้อยโอกาสเปิดด้วย text ของ Victorious Deer จะได้ไม่วืดง่ายๆ อย่างน้อยเปิดเจอสักใบหนึ่งอะโอเคแล้ว <laughs> นั่นเองผมก็เลย พึ่งพาตัว Protect ไปให้สุดเลย นั่นเองเลยอัดมาแต่ Protect อย่างเดียว ride van ได้ Protect เอาขึ้นมือเอาไว้ปาเป็น PG เพราะยังไงซับ PG มันก็จะได้ใช้อยู่ที่ประมาณ 2-3 ใบเท่านั้นแหละ ไม่ค่อยได้ใช้เยอะกว่านั้นหรอก ซึ่งไอ้ 2-3 ใบนี้เราก็ได้ประมาณ 2-3 ทีมก็ได้แล้วเหมือนกัน เลยรู้สึกว่าเอาออกดีกว่า เอาไว้ถึงวันที่มี Protect 2 มาให้ใช้อะค่อยคุยกันอีกทีว่าจะใส่ PG ดีไหมนั่นเอง แต่นั่นก็ยังเป็นเรื่องในอนาคตอีกเป็นปีเลย เพราะงั้นก็เอาณปัจจุบันนี้ก่อนละกันก็จะประมาณนี้นะครับ อย่างที่คุณผู้ชมเห็น มันก็จะประหลาดประหลาดหน่อยนะครับ คุณก็ลองเอาไปปรับเพิ่มอีกทีหนึ่งได้ไม่มีปัญหานะครับ ไม่ได้จำเป็นต้องเล่นตามนี้เป๊ะๆหรอก เพราะผมก็จัดอะไรที่แบบ เล่นแล้วตัวเองรู้สึกว่าคุ้นมือที่สุดจะมากกว่า นะครับ มันก็ บางทีมันก็จะเอามาประหลาดประหลาดอย่างเงี้ยนิดนึงนะฮะโอเค ประมาณนี้สำหรับ deck list ของ Oracle Premium นะครับสำหรับครั้งหน้าจะเป็น deck อะไรก็รอติดตามชมกันนะครับ ครั้งนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ